ครับสำบายดีตอนแรงๆ <laughs> โอ้ สะออนน้ำพี่น้อง มันก็บ่ท่วมเขาคนดอกเขาผมสูงแล้ว อืมเลือบคันแท้ละว่าจูกันครับของผมนั่งนี่นะเดี๋ยวนี้ก็ได้ โอ้ยว่า <laughs> เออ รถจะออกได้บ่หลังอื่นเศร้า เออ มันต่ำเนาะผมอยู่เนี่ยมันต่ำ แต่มันลุ่ม ที่หอมเนี่ยหน้าหอม เออ ใครอยู่ ใครอยู่ ฝนตกช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงเนี่ยโอ้ยแห้งพี่น้อง ผมบุกสายฝนลงมา เออ เออ ลงมาเอาโทรศัพท์ซ่อมไว้อยู่ร้านซ่อม ตลาดคลองถม ลงผักเก่าเนี่ยเลย งานสำรวจตรวจตาเหมือนกันนะมันเป็นยังไงเนาะ ไอ้ว่าปูปลาหน้าน้ำเป็นร่างจุนจนขึ้นมาแล้วว่าใส่อย่างไม่ได้ของน้ำไหลพี่น้อง <coughs> น้ำไหล <laughs> เออถือใจบักข้าวพักคักไป เออ <laughs> พ่อมันก็ซัดรวกๆขึ้นมันถือน้ำเนาะ มันลานแรงๆจะมันตายใครอยู่ มันขึ้นมาเดี๋ยว <laughs> เออขึ้นมาเดี๋ยว ขึ้นมาพร้อมที่จะออกจันทร์แบบนี้ <laughs> เออว่าหันมันที่ออกจันทร์อยู่แต่ว่ามันแรงโพดมันก็เลยบ่ทา <laughs> เออเออพอตั้งแต่ ฝนมาปั๊บออกจันทร์ปั๊บเลยนี่นี่จันทร์มัน พี่น้องจันทร์บักข้าวกำลังเดออกมาอยู่นี่ เออจันจันทร์ปุ่นละ แรงหลายปกติมันจะออกมา น้ำตาเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ เออคำเบิง <laughs> มันจะออกจันทร์มันจะเป็นรูปแบบใด ทุกต้น <laughs> สู้สู้ว่าสนุก บอกต้นมะพร้าวสู้สู้ โอ้พี่น้องเอ้ย เออบริวารก็ได้เรียนน้ำก้นมามามา แอปเปิลอีสานก็เป็นหน่วยบ่บ่เป็นหน่วยปั๊มทิมนี่นี่ <laughs> ไอ้ที่บักพร้าวเป็นหน่วยทันที แอปเปิลอีสานนี่ ต้นถ่วมหลังสร้างเพราะเป็นหน่วยอยู่นี่ ครบกำหนดแล้วน่าจะเป็น วนแล้วน้ำไหลมาจากท่อดังทางบ้านหนองหว่า ปูปลาหน้าน้ำก็สนุกไปยังแต่ผลอาลาดล่มไปเล่าเลยเขา <laughs> โอ้เอา พาพี่พาน้องเลาะ ที่บ้านไรนาเรา เออ มันยันมันยันหนึ่งก็ไปเลาะอยู่บ้านสวนวัชรพล อืมบัดนี้มันเลาะอยู่บ้านไรนาเราไปเนี่ยแม่มันพี่น้องเว้ย ว่าล่ะ แล้วจมว่าจะมันแรงบัดนี้ มาซะแล้วนี่ถ่วมทีบเลยบ่ล่ะท่อไหลล้วนๆลงมาจากบ้านหนองหว่าตัวท่าน เออ โอ้ให้ว่าตัวดินผาลามผมอยู่ในน้ำเลย พี่น้อง เออต้นอินทผลัมนี่อยู่ในน้ำ ไม่เป็นไร เขาเคยถ่วมมาแล้วปีไก่นี่ เขาว่าเขาว่าเหี่ยวบ่ยังเป็นดอก เขายังมักน้ำเสมียกำลังยืดพุ่น <laughs> กำลังยืด เออมากหลายน้ำพุ่นเบิ่งปลาเพียงพี่น้อง ผมหาวิธีเอาอยู่จะเอาแบบไรนี่ <laughs> หาวิธีเอาปลาอยู่เอาไป โอ้ยเอาหอยไปเพียเท่ากันนะพี่น้องเนาะปลา ดุกหน่อยปลาคอหน่อย ปลาดุกคอกมัน แยกหมูแล้ว เล่นจากจากก็เห็นบ่น่ะ ไปละไปปลาขาวปลากระเงี้ย เออน่ะบ่ จมอยู่ใต้ บาดาล <laughs> เอา น้ำท่วมเขาเฮ็ดเต็มใบวี น้ำท่วมดีขันผู้อองลองสุวรรณล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่มัน สะใจบักเปียดเสียเลยเนาะ ว่า ผมมีคู่หมูน้ำพัดไปกระเตยไปเตยไปหมดหนองเนาะนี่จักจิต รอดบ่รอดแล้วน้ำท่วมรีบเบิดดำแล้วไหมไหมแต่ว่าบ่เพียงดอกบ่มีปัญหา เออ เออยังสำรวจตรวจตาเบิ่ง ต้นไม้ต้นไร เบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เออ มาหน่อยก็เรียนน้ำ <laughs> มาล่ะมาเร็ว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 สิเรียนลงตกน้ำดีมา เตี้ยน้อย เออ เตี้ยน้อย เห็นจะไป <laughs> วันแล้วล่ะ ขังอยู่สั้นนี่แหละอินทผลัม ก็บ่ถึงเจ็ดมือมันก็ยุบดอกสี่ห้ามือก็ยุบ บ่กล้าท่วมโดนดอกคันว่ามันฝนตกอีเดียวหรอ อันนี้ก็ทำสาหัวให้มันนั่นนี่ จนน้อยก็ใส่เบ็ดน้ำคันแท่หน้าเลยพี่น้อง ปลาบอนบุยใบไว้เนาะเราคัดเบ็ดสะดับบ้า เราเนี่ยเหมือนแรงพอได้อยู่ดีเนาะนมน้ำนมน้ำโยกหัวเขา หนวดกากซากปลาดุกวะ <laughs> ตัวนี้มันเนื่องแต่พุ่นดอกขันจะล้มแห้งหัวล้มหัวฝนแรกๆพุ่นละ ไก่ไม่อยู่ซกนี่ละเขายืดขึ้นเขาเองดอก <laughs> เออปีหน้าปีฮื้อนี่ก็ดี สูงก็เสาไฟฟ้าเขามาหน้าผมนี่ละ เออเดี๋ยวนี้มันก็เพียงหลังสั่งแล้ว หัวเย็นมือลิบแล้วต้นอินทผลัมผม ปลูกไว้เบื้องเหรียญซื่อๆนี่ละ ดีกว่าจะปล่อยเนื้อที่ว่าง เออส่วนนั่นก็เป็นหมักม่วงหมักข้าวหมักม่วงหมักข้าวไป ข้างหน้าข้างนี้ก็เป็นอินทผลัมไปสิละ เออปลูกไปซื้อเพื่อศึกษา อืมมันหลายก็ขายตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันที่ไปยากอีหยังล่ะ โอ้ว่าสนะ มันดิจับเบิ้งแมงแข้งมากิน แมงแข้งมันมาตอมอยู่ดอกไม้พี่น้อง นี่แมงแข้งนี่ มันจะตอมอยู่ดอกจับอยู่ดอกไม้นี่ แซ่บนี่พี่น้องกินความเท่าไหร่ผม อืมหอมไปกินก็น่า อืมแซ่บแมงแข้ง นี่มันก็เลี้ยวเนาะมันยันตาย <laughs> หอมหินหินได้หลายๆตำใส่แก้ว ปานแมงดาแหละพี่น้อง มันชอบจังน้อยสิไปปุ่นเป็นงวนอยู่ดิ <coughs> เออเอาสู้สู้เด้ออินทผลัมเลย สู้สู้ สู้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  เออสบายดีตอนแรงๆวันนี้ เออ ที่หุงหาอาหารอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนผู้ใดเบิ่งป่ามันเรียนลุยไล่ไล่อยู่พี่ เออจะเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> เออ หาหม่องใส่ไข่หม่องหยังเป็นจ้ะ อ่ะสำบายดีช่วงแรงๆมื้อนี้ ที่บ้านไร่นาเรา ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆที่ติดตามเด้อห่างหายไปหลายวัน โทรศัพท์ห่าง เออวันนี้ก็กลับมาพบพอกับพี่น้องไม่ละภาพอดีตบ่สวยไปได้ดอกมันบ่คือเครื่องเก่า เครื่องราคาถูกพอแล้วได้ เป็นซั่นล่ะ <laughs> เออเลาะเทละส่วนเอาสำบายดีแรงมื้อนี้ครับผม